ทั่วทั้งโลกประจักษ์ชัดกษัตริย์ไทย พระเกียรติคุณยิ่งใหญ่แผ่ไพศาล พระคือองค์นารายณ์อวตาร มาช่วยราษฎรทุกด้านพัฒนา ทะประหนึ่งสุริยาประภาภัสสร แจ่มจำรัสสว่างไสวไปทั่วล่า พระบารมีมากแม้นแผ่นนภา พระกรุณายิ่งสมุทรสุดกว้างไกล มีหรือองค์ราชันใดในโลกนี้ เสมอเหมือนองค์ภูมิหามีไม่ พระองค์คือผู้ทรงศักดิ์คือหลักชัย เป็นศูนย์รวมจิตใจประสบนิกร เฉลิมพระชนมพรรษามหาราช ไทยทั้งชาติต่างเกษมสโมสร พร้อมพากันกราบก้มประนมกร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ จอมพงษ์มงคลวนิชพร้อมคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค